สวัสดีครับคุณผู้ชมที่รักและเคารพทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Thai Military กันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้เราก็มีข่าวสารอัปเดตจากยูเครนกันอีกเช่นเคยถือว่าวันนี้เป็นข่าวดีของยูเครนเพราะว่าพวกเขานั้นสามารถทำลายเรดาร์ที่มีความซับซ้อนของกองทัพรัสเซียลงได้ในทางตอนใต้ของประเทศยูเครนครับโดยเรดาร์ที่ถูกทำลายมีชื่อว่า Nobo M ราคาอยู่ที่ประมาณ100ล้านดอลลาร์สหรัฐเป็นเรดาร์ที่มีความซับซ้อนสูงโดยรัสเซียนั้นอ้างว่าสามารถตรวจจับเครื่องบินรบแบบ F-22 Raptor หรือว่าเครื่องบินรบแบบ F-35 ได้ครับโดยพวกมันนั้นมีระยะตรวจจับอยู่ที่700กิโลเมตรกองทัพรัสเซียได้นำเรดาร์ชนิดนี้มาติดตั้งในพื้นที่ของยูเครนเพื่อค้นหาตำแหน่งเครื่องบินรบแต่ว่าในท้ายที่สุดแล้วพวกมันก็ถูกจัดการลงได้ถือว่าเป็นข่าวดีมากๆสำหรับกองทัพยูเครนครับส่วนทางการของยูเครนนั้นไม่ได้ให้รายละเอียดอะไรเกี่ยวกับเรื่องนี้มากนักทั้งนี้เราก็คงต้องรอ 1-2 วันเพื่อรอหลักฐานจำพวกภาพถ่ายหรือว่าวิดีโอในการทำลายเรดาร์ในครั้งนี้อีกทีนะครับอย่างไรก็ตามแอดมินก็มั่นใจข่าวกรองของยูเครนเพราะว่าที่ผ่านมาพวกเขานั้นมักไม่พลาดเลยครับ เอาละครับคุณผู้ชมต่อมาเดี๋ยวเราไปดูการรบกันในพื้นที่กันบ้างนะครับโดยรวมนั้นถือว่ากองทัพรัสเซียสามารถบุกได้เล็กน้อยแต่ว่าได้รับความสูญเสียอย่างหนักซึ่งการรบกันในพื้นที่ของเมืองวูเลดาเร็วๆนี้กองทัพรัสเซียได้สูญเสียยานเกราะแบบ MTLB ไปจำนวน 6 คันรถรบฐานราบจำนวน 3 คันรถถังแบบ T-62 จำนวน 2 คันและรถถังแบบ T-72 อีกจำนวน 1 คันครับ เสียดายว่าในขณะนี้ยูเครนไม่ค่อยมีลูกกระสุนปืนใหญ่จึงทำให้อำนาจการยิงนั้นไม่หนาแน่นพอถ้าหากว่ายูเครนมีพร้อมมากกว่านี้กองทัพรัสเซียน่าจะเสียหายหนักกว่านี้ครับตอนนี้พวกเขาได้อาศัยโดรนกับดักระเบิดรถถังปืนใหญ่สนามใช้งานเฉพาะจำเป็นจริงๆแล้วก็จรวดต่อต้านรถถังเข้าทำลายกำลังรบของกองทัพรัสเซียให้ได้มากที่สุดแต่ว่ายูเครนจะไม่นำกำลังขนาดใหญ่เข้าปะทะโดยตรงส่วนใหญ่จะใช้การโจมตีจากระยะไกลและหากว่าต้านจำนวนของรัสเซียไม่ไหวจริงๆยูเครนนั้นก็ไม่จำเป็นที่จะต้องยึดติดกับพื้นที่มากนักดังนั้นชีวิตของทหารจึงสำคัญที่สุดสำหรับฝั่งของยูเครนครับ ส่วนการรบกันในบริเวณพื้นที่ของเมืองอัฟดีอีฟกาเมืองบักมุตและเมืองมารินกานั้นพบว่ากองทัพรัสเซียสามารถยึดพื้นที่เพิ่มเติมได้เล็กน้อยครับถือว่าช่วงนี้น่าเห็นใจกองทัพยูเครนจริงๆนะครับซึ่งในเรื่องนี้มันก็ไปสอดคล้องกับการวิเคราะห์ของสถาบันศึกษาสงครามของสหรัฐอเมริกา โดยพวกเขามองว่าหากกองทัพยูเครนยังไม่ได้รับมอบกระสุนปืนใหญ่หรือว่าการสนับสนุนด้านการเงินและการทหารจากทางสหรัฐสิ่งนี้จะทำให้กองทัพยูเครนจำเป็นที่จะต้องถอนตัวออกจากแนวหน้าทีละเล็กทีละน้อยนะครับเพราะว่ากำลังรบของกองทัพรัสเซียนั้นมีมากมายมหาศาลพร้อมที่จะบุกเข้าหาแนวตั้งรับของยูเครนได้อย่างต่อเนื่องและถึงแม้ว่าปืนใหญ่สนามมันจะเป็นอาวุธที่มีการสร้างมานานแล้วแล้วก็ดูไม่ค่อยไฮเทคหรือว่าทันสมัยแต่อย่างใด แต่ว่าพวกมันนั้นมีอำนาจการยิงที่รุนแรงและมีความหนาแน่นสูงนะครับดังนั้นมันจะเป็นการยากมากๆเลยที่จะฝ่าดงม่านกระสุนเข้ามาได้ส่วนอาวุธสำคัญอีกชนิดหนึ่งที่กองทัพยูเครนกำลังขาดแคลนก็คือระบบป้องกันภัยทางอากาศครับสิ่งนี้ถือได้ว่ามีความสำคัญมากเพราะว่ากองทัพรัสเซียนั้นก็พยายามที่จะเน้นโจมตีไปที่โครงสร้างพื้นฐานทางด้านพลังงาน ซึ่งสิ่งนี้มันจะทำให้ประชาชนชาวยูเครนเดือดร้อนมากๆเลยล่ะครับหากว่ากองทัพยูเครนมีอาวุธเหล่านี้ก็จะทำให้พวกเขานั้นสามารถปกป้องทรัพย์สินและชีวิตของประชาชนของพวกเขาได้ครับส่วนนายไมค์จอห์นสันประธานสภาผู้แทนราษฎรของสหรัฐก็ถือได้ว่าดึงเกมแบบจัดๆเลยนะครับโดยเขานั้นพยายามที่จะประวิงเวลาการเสนอนะครับงบประมาณของยูเครนเนี่ยให้เลื่อนออกไปนานกว่าเดิมนะครับโดยในตอนแรกเนี่ยยูเครนจะได้รับเงินประมาณ 61,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับแต่ว่าล่าสุดนั้นก็ถูกตัดออกเหลือประมาณ 48,000 ล้านดอลลาร์เท่านั้นครับก็คือแบบหายไปเยอะแล้วก็ใช้เวลาในการพิจารณางบประมาณในเรื่องนี้นานอีกด้วยครับ ดังนั้นในช่วงนี้ความช่วยเหลือส่วนใหญ่นั้นก็จะมาจากชาติยุโรปและทางการของยูเครนก็มีความจำเป็นที่จะต้องอดทนและช่วยเหลือตัวเองไปก่อนนะครับเพื่อให้ผ่านพ้นช่วงเวลาที่ยากลำบากนี้ไปได้ก่อนที่การช่วยเหลือและการสนับสนุนส่วนใหญ่นั้นน่าจะเดินทางมาถึงอย่างเต็มที่ก็ในช่วงปลายปีนี้ล่ะครับและเมื่อถึงเวลานั้นแอดมินก็คาดว่ายูเครนจะมีโอกาสโต้ตอบกลับกองทัพรัสเซียในช่วงของกลางปีหน้าได้เช่นกันครับแต่ว่าภายในปีนี้ก็น่าจะเป็นที่แน่นอนแล้วว่ายูเครนอาจจะไม่มีขีดความสามารถในการรุกที่มากพอครับต่อมานะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเราไปดูข่าวดีของยูเครนกันต่อนะครับโดยเมื่อคืนวานนี้ยูเครนได้โจมตีสนามบินดีแจงคอยในบริเวณพื้นที่ของแหลมไครเมียนะครับทั้งนี้มีรายงานว่าพวกเขาสามารถทำลายระบบป้องกันภัยทางอากาศแบบ S-300 และ S-400 ได้จำนวน 5 เครื่องยิงและทำให้ฐานของรัสเซียอีกจำนวน 22 นายเสียชีวิตครับและการทำลายระบบป้องกันภัยทางอากาศดังกล่าวนั้นกองทัพยูเครนได้กล่าวว่า พวกเขาได้ใช้ขีปนาวุธแบบ ATACMS จำนวน 2 ลูก ยิงถล่มระบบป้องกันภัยทางอากาศดังกล่าว นี่จึงถือได้ว่าเป็นผลงานที่ยอดเยี่ยมสำหรับระบบจรวดหลายลำกล้องความคล่องตัวสูง อย่างเจ้า M142 ไฮมาร์ครับเอาละครับคุณผู้ชมต่อมาเดี๋ยวเราไปดูข่าวทางฝั่งของรัสเซียกันบ้างนะครับ ซึ่งรายงานล่าสุดนั้นได้ระบุว่ากองกำลังรัสเซียที่รักษาสันติภาพอยู่ในพื้นที่ของคาราบักในประเทศอาร์เมเนียนั้นก็ได้เดินทางออกมาจากพื้นที่แล้วนะครับ ซึ่งทางนี้ก็คาดการณ์ว่ากองกำลังดังกล่าวนั้น อาจจะเดินทางมาประจำการที่ยูเครนหรือไม่ อันนี้เราก็คงต้องรอติดตามกันต่อไปนะครับ แต่ว่าสื่อของรัสเซียนั้นก็ได้ยืนยันเรื่องนี้แล้วว่า พวกเขาได้ถอนกำลังออกมาจริงครับ และหากว่าพวกเขาเดินทางมาเสริมกำลังในยูเครน อันนี้ก็ต้องสู้รบกันต่อไปครับ และยอดการสูญเสียของกองทัพรัสเซียประจำวันที่ 17 เมษายน ทหารราบก็เสียชีวิตไป 710 นาย รถถัง 4 คัน ยานเกราะ 18 คัน รถขนส่งทางการทหาร 24 คัน ปืนใหญ่สนาม 15 กระบอก โดรน 2 ลำ ขีปนาวุธ 1 ลูก และระบบป้องกันภัยทางอากาศอีก 1 ระบบครับ และนี่ก็คือทั้งหมดของคลิปนี้นะครับคุณผู้ชม หากว่าคุณผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไร ก็อย่าลืมคอมเมนต์เอาไว้ที่ด้านล่างคลิปด้วยนะครับ ก่อนจากการแอดมินขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม Thai Military กันอีกเช่นเคย แอดมินฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับทีมงานของเราได้ทำคลิปต่อไปด้วยครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ